สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อาจจะไลฟ์ดึกไปหน่อย พวกใบเบสพวกนี้เดี๋ยวผมใส่สลิปให้นะครับ ตั้งตรงนี้ ใบแรกมา ลุ้นครึ่งหลังก่อนไหมนี่ KABOOOM ออกแล้วนะครับ KABOOOM ออกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นใบสุดท้ายก่อนไป Hobby ใบ run ต่อไป เป็น green นะครับ เป็น green ทับ49ป่ะเอ่ย พาเลทขอให้ถูกตัว เอเซ่เอเซ่เอเซ่โอ้โหคริสเตียนเบนเตเกรนะครับ แต่สวยอยู่ เดี๋ยวดู run ก่อน run ไหม2/49ยินดีด้วยนี่ได้ติ๊กเกอร์แมวไป1ใบเดี๋ยวผมค่อยติดให้ดูแอสตันวิลล่านะครับแอสตันนี่ของใครเอ่ยคุณจุนเนอร์ป่ะเอ่ยใช่ ขอให้ถูกตัวนะครับแอสตันวิลล่าขอให้ถูกตัว นี่ แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตแจ็คกิลิต แจ็คกิลิต หัวอย่างนี้ถูกต้องไหม ใช่ด้วยครับ โอ้โหยินดีด้วยครับคุณจุนเนอร์ แจ็คกิลิตยังสวย run เท่าไหร่เอ่ย123/195นะครับ อ๋อนี่เป็น สีน้ำเงินของ Breakaway สวยงาม ยินดีด้วยครับพี่จุนเนอร์ โอเค ลางซินี่ยิงโคตรสวยครับเมื่อวันอาทิตย์ ลูกใบไม้ร่วงสีน้ำเงินนะครับบู ทีมสีแดงนะครับเรามาลุ้นทีมกัน เซาท์แฮมป์ตันคุณเบียร์ เซาท์แฮมป์ตัน small ball rookie card นะครับนี่สวยงาม สวยสวยอยู่ 158/195 นะครับ small ball rookie โอเค สวยงามแมนยูมาใบรู้สึกใบแรกแบบมัน ใบต่อไปอุ้ยสวยสีแดงม่วงใช่ป่ะ purple ใช่ไหมอ่ะ ทับ99ใช่ไหมใช่ด้วย ทีมสีแดงทีมสีแดงนะครับ ลิเวอร์พูล พี่กัน ลิเวอร์พูลมาแล้ว เลข run ลิเวอร์พูลมาแล้วเดี๋ยวลุ้นหัวก่อน ใครเอ่ยใครเอ่ยหัวอย่างนี้ ซาดิโอ มานี่ไม่ใช่มาเน่ ยินดีด้วยครับเดี๋ยวดูเลข run กัน 78/99นะครับสวยงาม ม่วงแดงนี่เป็นอะไรสวยเหมือนกันนะ นี่ตีเล็กนั่งน้ำลายหกเลยชอบลิเวอร์พูล สวยงาม มา เรามาลุ้น KABOOM เชลซีใช่เชลซียังไม่มาเลยอ่ะ แต่อย่าเพิ่งพี่ลุ้น KABOOM ก่อนอีก2ใบสุดท้ายเป็น อะไรอะสกอร์เลือกครับอ๋อ บิ๊กกอเบอร์ลี่นะครับ เบอร์ลี่ เป็นของสกอร์107นะครับ ยินดีด้วยครับโหอย่างสวย ใบนี้ก็หายากนะครับ มา เรามาลุ้น KABOOM กัน KABOOM ขอซาวหน่อยครับตื่นเต้น <laughs> ผมมีของเล่นใหม่ มา KABOOM นี่ครับ KABOOM เรามาลุ้นกันครับ หัวหางอะ หัวหรือหางอันนี้หัวปะ หัว ไม่รู้ว่าเรา เปิดด้านไหนก่อน KABOOM ต้องดูสีเสื้อ สีเสื้อสีเสื้อ เหมือนจะเห็นโลโก้แล้ว ทีมสีขาวนะครับ อ่ะเปิดเลยด้วยกัน หัวแบบนี้ โอ้โหยินดีด้วยนะครับ ฟูแลมนะครับผม คุณเบส มาตอนสุดท้ายด้วยวันนี้อด ไป ยินดีด้วยนะครับ KABOOM อย่างสวย แม็กแล้วครับ ใส่แม็กให้เลย ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี hobby ต่ออย่าพึ่งนะครับนี่ KABOOM หนึ่งขอสติ๊กเกอร์แมวหน่อยหนึ่งอัน โอ้โหเฟอร์นันเดสนะครับ สวยงาม พอมันเป็นขาวดำอะสวยๆใบเบสปกตินะครับเอเวอร์ตันใบเบส มา สีม่วงสีม่วงทับ99น่าจะทับ99นะถ้าจำไม่ผิดสีม่วงทับ99 ลุ้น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  ถ้ายิงอย่างนี้ เป็น เวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮม อุซาดียูฟใช่ไหมครับ ถ้าอ่านผิดขออภัย สวยงาม แต่ข้างหลังมัน เหมือนเป็นลายมันปะน่าจะใช่ลายมัน โอเค รันเท่าไหร่เอ่ย 12/99 นะครับ ได้ติ๊กเกอร์แมวไปอีกอัน นี่ เดี๋ยวผมใส่ให้ อาร์เซนอลนะครับ ยินดีกับคุณเคนด้วยนะครับ เคลานเทนี่ Impact ไม่ใช่ Emergent นะครับ Impact กำลังฟอร์มดีเลยอ๋อไม่ฟอร์มตัวนี้เจ็บเพิ่งหายมา โอเค ใบต่อไปเป็น Prizm ปกติ เป็น silver ปกตินะครับ silver ทีมสีแดงครับผม เป็นลิเวอร์พูลนะครับ คุณกัน silver วันนี้คุณกันมา อย่างสวย ต่อไป ใบต่อไปไม่รู้พี่จูเนอร์อยู่หรือเปล่า green นะครับ green ทับ49นะครับ ทีมสีแดง ขอให้ ดูทีมดีกว่าเราลุ้นอะไรว่าเป็นใคร แมนยูแมนยูมาแล้วพี่เต้ พี่เต้พี่เต้แมนยูมาแล้ว ขอให้ถูกตัว green on green วานเดเบก วิลล่าไม่ run นะครับ Hyper Prizm ปกติ สวยงามวานเดเบกฟอร์มกำลังดีเลยได้ลง 48/49 นะครับ เกือบสุดท้าย สวยอยู่ได้ติ๊กเกอร์แมวไปอีกใบ blue นะครับ blue Prizm คุณเคนมาแล้ว คุณเคนครับนี่เรียกมาตามนัด ขอให้ถูกตัวขอให้ถูกตัวขอให้ถูกตัว หัวหยิกไหมไม่หยิกหยิกวะไม่หยิก เป็น นิโคลัสเปเป้ ถ้าเป็นบูโน่ซาก้านะ 142/199 ครับคุณเคนยินดีด้วยครับ สวยงามอยู่น้ำเงินแดง มาใส่สลิปก่อน จะมีได้สติ๊กเกอร์แมว 2-3 ใบ ผมติดให้ สติ๊กเกอร์แมวไว้ทำลายเอาไปลุ้น ผมจะมี number อยู่หน้าสติ๊กเกอร์แล้วก็ไปลุ้น เดี๋ยวผมจะแจ้งทีหนึ่งว่าแจกอะไรแล้วก็ผมจะสุ่มคนสุ่มตัวเลขคนที่ได้ติ๊กเกอร์แมวผมไป รอลายเซ็นก็ได้โอเคครับ มันต้องมาครับพี่เต้เลดโมโจ เลดโมโจทีมสีน้ำเงินนะครับเลดโมโจ เวสบอม พี่เปา ขอให้ถูกตัวนะครับ กัลลักเกอร์กัลลักเกอร์กัลลักเกอร์ โอ้โหยินดีด้วย คุณเปา สวยงาม มาแล้วกัลลักเกอร์ สวยสวย ทับอะไรเอ่ย 67/135 ครับผม พี่เปาอยู่ไหมเอ่ยทักทายได้นะครับเลดโมโจ โอ้โหพี่จูเนอร์วันนี้สุดอะ แจ็คกิลลิต มาคู่พร้อม สวยสวยสวย อ้าวบูไอบูไอทับ75นะครับบูไอออก บูไอ ยังไม่ได้สติ๊กเกอร์แมวอยากได้ไหมเดี๋ยวผมติดให้ บูไอนะครับบูไอสวยอย่างสวย โอ้โหน้ำเงิน on น้ำเงิน blue on blue Blue on blue นะครับขอให้เป็นทีม blue on blue เป็น ลีดครับผม ยินดีกับ คุณไอเดียด้วยนะครับลีด blue on blue นะครับ เป็น แพ็กทิกแบมฟอร์ดนะครับโอ้ยอย่างสวย ถ้าเป็นเชลซีนะ สุดอะใบเนี้ย โอเคครับ ต่อไปเป็น เบสธรรมดารันเท่าไหร่เอ่ย 62/75 นะครับยินดีกับไอเดียจุปุกด้วยนะครับ ไม่รู้ดูอยู่หรือเปล่าเอ่ย โอเคใบต่อไป ใบสุดท้ายนะครับ ขอให้ฮิตฮิตโดนโดนหน่อย ลีดอีกแล้วนะครับลีด ลุ้นหัว ไม่ออกผิดตัวนะครับถ้าเป็นคาวินฟิลิป พาโบเฮอร์นันเดส139 193/199 ยินดีกับคุณไอเดียด้วยนะครับ โมลิ ยินดีด้วยนะครับคุณนัท ตัวนี้มาบ่อยมากวันนี้ ขยันเส้นจริงๆเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ Good night นะครับเบรกหน้าเดี๋ยวผมโพสต์อีกทีว่าจะลงวันไหนนะครับ ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับปลอดภัยจากโควิดครับผม วันนี้ก็ละฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสามารถแอดไลน์ในที่ผมโพสต์ได้แล้วก็เข้าไปในไลน์กลุ่มพูดคุยกันได้นะครับ ประมาณในธีมหิมะเดี๋ยว เบรกหน้าหิมะตกเลย